วันนี้ผมพามาดูการ ติดไม้ฝาเฌอร่านะครับ เป็นการตกแต่งนะครับ ตกแต่งผนังปูนเดิมด้วยการยิงไม้ฝาเฌอร่านะครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ผมไม่ได้ให้ดูตอนติดตั้งนะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ผม ยิงเป็นลูกแม็กนะครับ ลูกแม็ก แม็กคอนกรีตนะครับ ก็มีการทากาวลาเท็กซ์ช่วยนิดหน่อยนะครับ ให้มันเกาะติดกับปูนนะครับ อันนี้เป็นบัวปูนปั้นนะครับ บัวปูนปั้นลาย เหมือนคล้ายๆวงกบนะครับ หยักเดียวนะครับ เป็นบัวปูนปั้นสำเร็จนะครับ แล้วยกมาติดนะครับ อันนี้เป็นรอยยิงน็อตนะครับ อันนี้ตรงนี้คือผมทำเป็น ซุ้มประตูหลอกนะครับ ตีกล่องซุ้มประตูหลอกเป็นหน้าจั่วนะครับ คือเหมือนฝ้าสองชั้นนะครับ ก็ทำให้ดูมีมิตินะครับ อันนี้ฝ้า ฝ้าภายนอกนะครับ ฝ้าภายนอกรอบบ้านนะครับ ตัวข้างบ้านผมใช้เป็นรูระบายอากาศนะครับ เพื่อ ให้ระบายอากาศความร้อนใต้หลังคานะครับ ส่วนด้านหน้าผมใช้เป็นฝ้าตัวทึบทั้งหมดนะครับ ความหนาอยู่ที่ หกมิลนะครับ อันนี้มาดูด้านหน้าบ้านกันหน่อยนะครับ อันนี้ระเบียงพอดีเจ้าของบ้านเขา ต้องการระเบียง ใหญ่ๆนะครับ เป็นเหล็กกล่องสามนิ้วคูณสามนิ้วนะครับ ตัวซอยเป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับ ตัวชนผนังปูนเราก็จะชนกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ติดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ผนังปูนปกตินะครับ ก็คือไม่ได้ยิงไม้ฝานะครับ จะแต่งแค่โซนหน้าบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจบด้วย ไม้มอบนะครับ ไม้มอบที่เขาติดตามฝ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ อันนี้ผม รีวิวเฉพาะจุดนะครับ รีวิวแค่จุดของไม้ฝานะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตผลงานให้ดูใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็รอเขามาติดประตูหน้าต่างนะครับ